ปตี้นำทีม
เออดูดิ แม่งเคาน์เตอร์คงไม่สำคัญแล้วไม่
สุดท้ายกูอยู่คนเดียวกูคุยคนเดียวเหมือนปกติไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งเคาน์เตอร์ไม่สำคัญแล้วไอ้หมา
ตัดพ้อกับใครเนี่ย
อาจจะว่ากูไม่อยากกวนมึงไง
ไปวิจัยมา
โอ้โหว้าว
ไอ้ที่มันปืนอะไรวะ
โหขนาดยิงขนาดนั้น
เฮ้ยไอ้ นี่เป้าอาโลไอ้นี่เป้าอาโล
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
มันโดนได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนอ้าวเฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียหลีรอบเหรอเมื่อกี้ พ่อมตายเฮียปลาลูกกะหรี่ควาย
กูไอ้สัตว์
แล้วเสียงเหมือนไอ้เหี้ยปัด
ไม่ได้ตะกี้ไม่ได้ยินเว้ยกำลังงงว่าอยู่ไอ้เป้มันด่าทำไมวะ คิวพูดอะไรคิวพูดอะไรไปอ่ะ
กูล้อเลียนเสียงมันไปอะ คือว่าไอ้อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนไอ้ปันเลย
ถึงแล้ว
ใจเย็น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  โอ้โห ใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้ดาวานาโฮบอมนะ
ไอ้เหี้ยว้าวว้าวว้า
ว้าว
ว
ว้าว
Let's go Let's
โอ้
go
my god ใครยิงกูนะขอให้พ่อคนแม่คนพ่อมึงตายคนโตมึงตายด้วยไอ้เหี้ย
จะด่าอะไรขนาดไหนวะ
ไอ้เหี้ยเป้ขำเหี้ยอะไรตลกมากเหรอไอ้สัตว์
คุยอะไรสัตว์เอาล่ะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงเอากูปะล่ะ
ควายเอ้ย
ควายพ่อควายแม่ดิ ขำไอ้สัตว์
ซึมซับวัฒนธรรมไหมกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันหนึ่งแบบนี้ไง
เอ้ยเดี๋ยวกูแฟดมึงโกไซไอแฟดโอเคป่ะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อน
<laughs>
โอ้ โอ้ my god
ว้าว เฮ้ยรถอะไรไอ้เหี้ย R35
เดี๋ยวมึงเล่นเกมอะไรอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อุ้ย
อ้าวเฮ้ยพ่อมึงไงไอ้สัตว์ยิงหัวเนี่ย ไม่รู้ว่าใครยิงกูพ่อคนแม่ตาย
เฮ้ย
คุยเลย
คุยเลย เรื่อยฮะ
No. เบบล้อแล้วเลยเพื่อนถึงกับต้องล้อแล้วเหรอ
เออ แล้ว มึงเอากูใช่ไหมฮะมึงเอากูไหม
ไอแฟดเอยูโก
มึงเอากู มึงเอากู
โอเค
มึงเอากูเหรอ
มันพลาดมันพลาด
มึงเอากูเหรอไอ้สัตว์
ปืนมันลั่นในควาย
ล้อกูนะมึงนะไอ้เหี้ย เพื่อนกันจริงนะมาทำอันนี้
อนุ อนุพงศ์
อะไร
เอ็มไอพีเอ็มแขนโอ้ยไอพีเอ็ม กูจะชักไอ้เหี้ย
เข้าไป
อะไรครับ
เฮ้ย
คิ้วขอครีมกันแดดหน่อยดิ
คิดไม่ได้เหรอ
ดูนี่น่าไปสัมภาษณ์แหละแต่เห็นเขาถามสเปคเป็นไงพอเลยหลีกเลี่ยง
มิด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  เฮ้ยมึงยิงกูได้ยังไงเนี่ยมึงใครเนี่ย
เฮ้ยมันปาดกู เฮ้ยมึงดูเปอร์เซ็นต์ headshot กู
ว้าว
แต่ว่าฆ่าไป6นะ
ไอเบม1 10 0